วันนี้ดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทางนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่มา3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ที่2นะครับ แล้วก็ที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก พอเสร็จเราก็เลือกไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับผมคนที่เลือกไพ่ที่1นะครับปีมาครับดวงก็ มีอะไรที่พอปังอย่างนี้กันนะครับขอให้คุณ ไม่เครียดง่ายครับแล้วก็วางอารมณ์ให้ balance หน่อยแล้วก็ภาพลักษณ์ดีนิดนึงแล้วดวงจะได้ปังมากพอตัวเช่นเดียวกันจ้า มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกที่2นะครับเองนะครับดวงก็ มีอะไรที่ drop ไปเยอะนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากดวงขออนุญาตดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้อง เป็นคนที่รู้จักศึกษาบริบทของเป้าหมายให้เป็นนิดนึง อดทนทำงานหนักหน่อยแล้วสินค้าสูงนิ่งแล้วดวงจะได้ปังมากพอตัวเช่นเดียวกันจ้า มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่3นะครับปีมาครับดูรวม ก็ปังโคตรมากพอตุยเหมือนกันนะครับขอให้คุณกล้าลุยต่อเป้าหมายนิดนึง มี mindset แบบคนรวยหน่อยแล้วก็ เด็ดเดี่ยวในเป้าหมายนิดนึงนะครับแล้วดวงจะได้ปังแบบ โคตรสุดยอดไปเลยจ้า ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่1 2 3อันไหนดีสุดนะครับจะขออนุญาต ตีไปที่ชุดที่3เด็ดสุดนะครับว่าอัตราให้เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่ากดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดรายการโปรดกดเปย์ของขวาเจ้ด้วยครับและใครยังไม่ได้กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ และถ้าใครนะครับที่อยากจะเริ่มต้นนะครับที่จะดูดวงได้แบบอาจารย์นะครับอาจารย์ก็ขอแนะนำนะครับก็ให้ลองสั่งซื้อนะครับหนังสือที่อยู่ในตะกร้านี้มาลองอ่านดูนะครับ หนังสือพรหมยาคำพยากรณ์นะครับพร้อมไพ่ครบเซตนะครับ ซึ่งสินค้านี้เป็นสินค้าระดับ5ดาวนะครับอ่านง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับ ด้วยราคาผมอาจารย์จีรพัชน์ เจริญหมอด้วยนี่ สวัสดี